วันนี้เรามีบททดสอบนะครับ
ครับทดสอบนะครับอย่ารีบนะครับไม่ต้องจะผ่าน
บททดสอบเลี้ยงบอลนะครับ ผ่านช่องแคบนะครับเลี้ยงกลับไปกลับมานะครับ
นี่ครับความเล็กนะครับ
มาดูว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับ
แป๊บนึงครับอย่ารีบ นี่ครับแล้วก็ประตูเล็กมากนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ยิงนะครับ เข้าประตูนี้นะครับเล็ก
มาดูกันว่า
ๆ นะครับ มาดูว่าเขาจะยิงได้ไหม
คนที่อยู่อนุบาล
ให้บททดสอบสำหรับเด็กน้อยนะครับ
อะไรครับ
มาดูว่าเขาจะทำได้ไหม
มาดูกันว่าเขาจะเลี้ยงผ่านไหมครับผมให้เวลา
เริ่มเลยครับ
10 วิ
10 วิเหรอน้อยเกินเพราะว่า20 วิเอาครับมาดูว่าเขาจะทำไหมนะครับหนึ่งสองสามเริ่มโอ้จังหวะนี้ครับเลี้ยงมาแล้ว20 วิเองนะครับผ่านไปแล้ว2 นาทีห้ามโดนนะครับเมื่อกี้โดนหนึ่งครั้งห้ามโดนเกินสองครั้งนะครับห้ามโดนเกินสองครั้ง จังหวะนี้ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะหมดเวลาแล้วเร็วครับเร็วมาแล้วครับโอ้โหแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลยคือต่อเนื่องเลยคือต่อเนื่องเลย
ไม่ผ่านนะครับผมเมื่อกี้นะครับโดน
จังหวะนี้จะยิงแล้วยิงแล้ว โอ้โห
รองเท้าอันหน้าสุดนะครับไม่ผ่านโอเค
โอ้โหนาทีนะครับ 20 วิ โอกาสบททดสอบไม่ได้นะครับโอ้โหยิงเข้าประตูด้วยเมื่อกี้เข้าโหดมาก
เดี๋ยวให้โอกาสรอบที่สองนะครับแก้ตัว ดูรอบนี้จะทำได้ไหมโอเคไป
โหดเกินนะครับคนนี้
กี่วิ
ฮะ
กี่วิ
ก็20 วิพอดีเป๊ะเลย นะ20 วิพอดีเป๊ะเลย
อุ้ย
เมื่อกี้โอกาสครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านนะ เพราะไอ้ฟานโดน
โดน
โอเคเอาใหม่โอกาสครั้งที่สองให้เวลา20 วิเหมือนเดิม
ฮะ10 วิ
20 วิหนึ่งสองสามเอาเลย
เอาวันนี้
จังหวะเลยจังหวะไม่โดนครับรอบนี้ไม่โดนโอ้โหรวดเร็วรวดเร็วทันใจรอบนี้รวดเร็วทันใจโอ้ยโอ้ยเวลาผ่านไปกี่วิเองผ่านไปกี่วิเองผ่านไปกี่วิเองประตูประตู โอ้โหเข้าประตูด้วย